ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณลูกค้าทุกท่านนะคะ ก็ บอกเลยว่า Live นี้พิเศษจริงๆนะคะ ใครใจไม่ถึงห้ามดูนะคะ ใจไม่ถึงห้ามดู เพราะว่าสินค้าเยอะมาก แล้วก็แบบลดให้แบบพิเศษพิเศษเลย แล้วก็มีหลายแบรนด์ด้วย เอาใจทั้งคุณผู้หญิงแล้วก็คุณผู้ชายนะคะ วันนี้จะพาคุณลูกค้าไปเจาะทีละมุมเลยว่า Live สดวันนี้นะคะกับงาน ICC Fair ที่ห้าง Taweekit Supercenter นะคะ เริ่มแล้วเริ่มแล้วงานมีถึงวันที่ สิบห้า มีนาคมนะคะ งานมีถึงวันที่ สิบห้า มีนาคม เพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะพาคุณลูกค้านะคะ มาเช็คโปรโมชั่นผ่าน Live สดนะคะ หรือโปรโมชั่นไหนถูกใจคุณลูกค้านะคะ ก็สามารถที่จะ ซี เอฟ ผ่านหน้าจอ Live สดได้เลย และก็วันนี้พิเศษอีกหนึ่งอย่างนะคะ สวัสดีคุณลูกค้านะคะที่เขาเรียกว่าฟังอยู่ทาง คลื่นทวีกิจเรดิโอด้วยนะคะ สวัสดีคุณลูกค้าทุกท่านเลยก็ยินดีต้อนรับนะคะ คุณลูกค้าทั้งที่ชมผ่านทาง Live สดนะคะ ผ่านทาง Facebook แล้วก็คุณลูกค้าที่รับฟังผ่านอยู่ทางช่องทวีกิจเรดิโอด้วยนะคะ คุณลูกค้าที่ชมผ่านทางช่องทางไม่ใช่สิ คุณลูกค้าที่ฟังอยู่ทางช่องทางทวีกิจเรดิโอนะคะ ถ้าได้ยินเสียงนี้แล้วสนใจอยากจะชมนะคะ อยากจะดูสินค้า ตัวจริงเสียงจริง Live สดเราเข้ามาชมได้ที่เพจ Taweekit Supercenter นะคะ คุณลูกค้าเข้าไปที่ Facebook นะคะ แล้วก็ search ภาษาอังกฤษนะคะ ตัว T ตัว A W W E นะคะทวีกิจแล้วก็ เค ไอ ที ก็จะเจอพวกเราเลย Taweekit Supercenter Live สดได้เห็นภาพด้วยนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาชมกันเลยวันนี้พิเศษจริงๆ คุณลูกค้ามุมแรกตรงนี้เลยกับเสื้อนะคะ แล้วก็กางเกงนะคะ ลดให้แบบสุดๆจากแบรนด์นะคะ Hornbill นะคะ แล้วก็ Sense and Do นะคะ กางเกงเป็นประมาณว่ากางเกงกึ่งเลกกิ้งกางเกงกึ่งเลกกิ้งนะ คุณลูกค้าใส่ทำงานได้ใส่เที่ยวได้ใส่อยู่บ้านได้ โอ้โห ครบทุกฟังก์ชันเลย แล้ววันนี้มาให้แบบราคาเบาๆ บอกเลยว่ากางเกงเลกกิ้ง Sense and Do ราคาปกติตัวละห้าร้อยเก้าสิบ ราคาปกติตัวละห้าร้อยเก้าสิบ วันนี้ลดลดแรงๆเลยคุณลูกค้าฟังดีๆ วันนี้น้องขาย หนึ่งร้อยเก้าสิบ บาท สีแน่นสต็อกแน่นนะคะ สีแน่นสต็อกแน่น ไซส์กางเกงเรามีตั้งแต่ไซส์ M ไปจนถึงไซส์ สอง เอ็กซ์ แอล เอวยืดได้ถึง สาม สิบแปด เอวยืดได้ถึงสามสิบแปดเดี๋ยวน้องเฟื่องจะหยิบมาให้เราดูมาเฟื่องหยิบมาโชว์เลยวันนี้มีหลายสีด้วยนะโชว์สีแรกสีดำอ่ะนางแบบโชว์ก่อนที่ใส่อยู่นี่เห็นไหมอันนี้น้องเฟื่องใส่ทำงานนะคะนี่ใส่ทำงานกางเกงเส้นอันดูเป็นเป็นเขาเรียกว่าเอ่อเลกกิ้งก็ได้เนาะใส่เที่ยวได้ใส่ลำลองได้เพราะฉะนั้นโอ้โหเดี๋ยวซูมป้ายนิดนึงเดี๋ยวลูกค้าไม่เชื่อ ห้าร้อยเก้าสิบนี่คุณลูกค้าวันนี้เราขายหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทย้ำว่าเอวยืดได้ถึงสามสิบแปดนะคะยืดไหมใส่สบายไหมใส่สบายแล้วก็สีไม่ตกสีไม่ซีดด้วยก็คือบางคนลูกค้าซื้อกางเกงสีดำไปแล้วสีซีดเนาะอันนี้ดำแบบไหนก็ดำอยู่อย่างนั้นแหละค่ะ <laughs> อันนี้เพิ่งใส่มานานยัง
นานแล้วค่ะ
กี่กี่ปีคะ สองเดือน อ่ะอันนี้สีดำนะคุณลูกค้าเป็นทรงแบบเอวสูงเนาะกางเกงเอวสูงมีกระเป๋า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 หน้ากระเป๋าหลังด้วยกระเป๋าหลังสองกระเป๋าหน้าสองโอ้โหแบบเป็นทรงเดฟเนาะเป็นขาเดฟ
ยืดตามตัวใช่ค่ะกางเกงตัวนี้มันจะยืดตามตัวนะคะใช่ผ้ามันจะแน่นมาก
อ่ะโชว์หน่อยยืดตามตัวนี่เห็นไหมยืดตามตัว ผ้าแน่นยืดแต่แน่นเออนี่นี่
ใช่ค่ะผ้ามันกระชับลูก
ผ้ากระชับใส่แล้วกระชับอ่านี่อ่ะ หนึ่งร้อยเก้าสิบบาทฟังไม่ผิดคุณลูกค้าค่ะอ่ะสีดำสีแรกใครสนใจสีไหนทักมาจะสีไหนไซส์ไหนก็จ่ายหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทต่อไปเป็นสีเนื้อนี่
สีครีมใช่ค่ะ
สีครีม
สีครีมตัวนี้ไซส์สองเอ็กซ์
ได้ได้แม่ก็ให้ได้หมื่นหนึ่งก็เขาสิให้ค่านั่นนำ
แอล นะคะ
ค่าอิหยังก็ที่แม่เอาเงินเดือนแม่ให้ค่าอิหยังที่ซื้ออยากได้น่ะแม่
ไป
สั่งน่ะ
ไปคิดว่าได้นะถามพี่วาดให้หน่อยโทรไปหนึ่งสองหนึ่งให้หน่อยหนึ่งสองหนึ่งหัวหน้าแคชเชียร์
เออประกันนั่นแม่ก็ต้องไป จ่าย เขายังบ่เห็นโทรมา
ถามพี่วาดเลยขอสายพี่วาด
อ่ะอันนี้เป็นสีเนื้อนะสีเนื้อหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทอ่านี่
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะตัวนี้ ไซส์สอง เอ็กซ์ แอล ค่ะใหญ่สุด
ตัวที่โชว์คือ สอง เอ็กซ์ แอล ก็คือเอวสามสิบแปด
ค่ะมันจะยืดตามตัว ใช่ค่ะ
เอว สามสิบแปด หนึ่งร้อยเก้าสิบบาทคุณลูกค้าดูสังเกตดูเนื้อผ้าดูความยืดของผ้าใส่สบายแต่ว่าเนื้อแน่นนะคะไปต่อแต่ยืดแต่ไม่ย้วยอ่ะ <laughs> สีต่อมานี่คือสีอะไรคะ
สีเลือดหมู
สีเลือดหมูค่ะนี่อันนี้ไซส์ที่โชว์คือไซส์ L L หนึ่งร้อยเก้าสิบบาทคุณลูกค้าหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทปกติห้าร้อยเก้าสิบต่อไปสีสุดท้ายค่ะหรือยังอ๋อมีอีกนะอันนี้สีนี้ก็สวยออกเป็นประมาณว่าสีกลมปะสีกลมคุณลูกค้าตัวนี้ก็หนึ่งร้อยเก้าสิบบาทคุณผู้หญิงค่ะคุณผู้หญิงที่แบบว่าไม่ชอบใส่กางเกงยีนรับไปเลยตัวนี้นะคะเพราะว่าเขายืดตามตัวแล้วก็เป็นขายาว
กลมใช่ ใช่ค่ะ ใช่ใช่ค่ะมันจะยืดตามตัว ใช่ตัวนี้สีสุดท้ายตัวนี้สีมาใหม่ค่ะออกสีน้ำตาล
สีสุดท้ายอันนี้สีใหม่สีสวยมากสีแบบ
อันนี้เท่าไหร่
น้ำตาลสวยอ่ะ
น้ำตาลออกส้มค่ะน้องเฟื่อง
อ๋อเดี๋ยวนะเดี๋ยวสักครู่จากคุณลูกค้า ห้าร้อยเก้าสิบวันนี้เหลือหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทวันนี้แอบเชียร์สีน้ำตาลนะ สวยมากเนาะ
สวยจริงๆมันมาใหม่ด้วยค่ะเสื้อสีนี้มาใหม่
สวยจริงๆสีน้ำตาลเชียร์ใจขาดเลยยังไงใครสนใจแวะมาชมกับพวกเรานะโอโชว์นิ่งๆให้พี่หน่อยภาพนิ่งๆสีน้ำตาลให้หน่อยเออนี่สวยจริงๆคุณลูกค้าใส่ตัดได้กับทุกสีใส่ใส่เสื้อสีไหนก็ได้เนาะกางเกงโทนประมาณนี้โอเคค่ะยังไม่พอกางเกงหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทวันนี้เสื้อก็ลดให้อีก
ใช่ค่ะ
เสื้อโปโลเสื้อโปโลวันนี้นะคะก็ลดให้นะคะปกติตัวนี้ขายอยู่ที่ตัวละสามร้อยเก้าสิบบาทฮอนบิล
สาม ใช่
โปโลฮอนบิลคุณลูกค้าเสื้อเป็นโปโลแบบเนื้อผ้าเนื้อผ้าไม่หนามากสบายๆใส่กับบ้านเราได้อากาศแบบร้อนๆก็ใส่ได้โปโลเนื้อผ้า คือเหมาะกับอากาศคนไทยนะคะอากาศเมืองไทยนะคะตัวนี้ปกติสามร้อยเก้าสิบวันนี้ฟังไม่ผิดคุณลูกค้าขาน้องปล่อยตัวละหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทมีไซส์ไหนบ้าง
สั่งเป็นเสื้อทีมก็ได้นะคะ จะไซส์ M จนถึง เอ็กซ์ แอล ค่ะ
M จนถึง เอ็กซ์ แอล ใครจะสั่งเป็นทีมใส่เป็นแก๊งก็ได้นะคะมีสีเขียวเนาะอ่ะทุกตัวเลยทุกตัวทุกสีทุกไซส์หนึ่งร้อยเก้าสิบบาทสีเขียวไปแล้วต่อมาสีชมพูนะคะก็ที่โดดเด่นก็คือจะเป็นสัญลักษณ์นกนกเงือกฮอนบิลเนาะฮอนบิลก็คือนกฮอนบิลมีขาสั้นลำลองผู้ชายไหมคะ
มีค่ะเป็นเซ็ตก็มี
มีค่ะเดี๋ยวสักครู่ เดี๋ยวสักครู่นะนี่อ่ะสีขาวค่ะอันนี้สีขาวฮอนบิลคุณลูกค้าหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทโปโลหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทไม่มีใครกล้าขายถูกกว่านี้แล้วนะใครสนใจนะคะโปโลฮอนบิลมาทักมาหาพวกเรานะคะจบไลฟ์สดจริงๆเรามีเอ่อเขาเรียกนะ คิว อาร์ Code ผู้ช่วยช้อปปิ้งให้นะคะคุณลูกค้า ค้นหาได้ในในเพจของห้างเดี๋ยวยังไงจบไลฟ์สดทิ้งไว้ให้อีกรอบหนึ่ง
เกงเกงขาสั้นไหมคะ ลูกค้าสนใจ
จ้ะเดี๋ยวไหนๆคุณหญิงรัฐาก็มาแล้วบอกสนใจกางเกงขาสั้นลำรองพี่ไปนู่นดีกว่าไหมโอ พี่ไปนู่นดีกว่าไหมไม่ต้องนะอ่ะเดี๋ยวน้องเดี๋ยวน้องโอจะ นำมาเสนอนะคะนำเสนอนะคะย้ำค่ะคุณลูกค้าที่ชมผ่านทางช่องทางไม่ใช่สิคุณลูกค้าที่ฟังอยู่ทาง Taweekit เรดิโอนะคะได้ยินเสียงแล้วแบบโอ้ยอยากจะเห็นสินค้าตัวนี้จังเลยคุณลูกค้าเข้ามาชมได้ที่ Facebook ทวีกิจนะคะมาคุณพี่หญิงรัฐาบอกว่ามีขาสั้นลำรองไหมนี่เลยเป็นขาสั้นลำรองจากแอโร่อ่าจากแอโร่
นี้เกงขาสั้น ตัวนี้ถ้าถ้าขาย ใช่ค่ะ ถ้าขายแยก ตัวละสี่ร้อยเก้าสิบค่ะ ถ้าขายแยก
ตัวละสี่ร้อยเก้าสิบบาทราคาป้ายเท่าไหร่คะ
ราคาป้ายก็ห้าร้อยเก้าสิบ
ห้าร้อยเก้าสิบวันนี้เหลือสี่ร้อยเก้าสิบเป็นกางเกงขาสั้นเอวยืดใส่สบายเขาเรียกว่ากึ่งขาสั้นกึ่งลำลองเนาะอ่า
แต่ตัว ถ้าถ้าซื้อแยกจะตัวละสี่ร้อยเก้าสิบแต่ถ้าซื้อเป็นเซ็ตอย่างนี้นะคะ จะตัวละ
อ่ะ
สองร้อยเก้าสิบแปดบาทค่ะได้ห้าตัว
หนึ่งตัวสี่ร้อยเก้าสิบถ้าห้าตัวจะตกตัวละอ่า
ใช่ค่ะ ได้ตัวละสองร้อยเก้าสิบแปดบาท
สองร้อยเก้าสิบแปดบาทก็
จะมีห้าสีค่ะใช่จะมีห้าสี
ห้าสีนี่อ่านี่นี่สีกรมสีแดงสีเขียวสี เนื้อสีน้ำตาลเนาะ
ค่ะ ตัวนี้กล่องนี้จะอยู่ที่หนึ่งพันหนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบบาทได้ห้าตัวค่ะ
อ่ายกเซตห้ากล่อง หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น
ใช่ค่ะ
หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นกับกางเกงขาสั้นเลือกได้ว่าคุณลูกค้าจะรับเป็นตัวเดียวหรือจะรับเป็นเซตรับเป็นเซตก็จะคุ้มหน่อย
จะถูก ค่ะ
เราเราคละไซส์ได้ไหม
คละไซส์ไม่ได้ค่ะกล่องกล่องหนึ่งจะมี
ไม่ได้เนาะอ๋อก็คือหนึ่งกล่องก็คือไซส์เดียวไปเลย
ไซส์เดียวกันแต่มีห้าสีค่ะ
มีห้าสีนะอ่ะใครสนใจตัวนี้ หนึ่งพันสองร้อย
หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบบาท
อ๋อ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ
แถม
บาทค่ะ
ใช่ค่ะ แถมเสื้อทีเชิ้ตหนึ่งตัวนะคะ
เอามีเสื้อทีเชิ้ตแถมให้ด้วยนะได้กางเกงห้าตัวแถมเสื้อให้อีกหนึ่งตัวจ่ายแค่
ใช่
หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทโหคุ้มมากเลยมูลค่าของแถมเสื้อตัวนั้นราคา
หกร้อยเก้าสิบบาทค่ะ
หกร้อยเก้าสิบ บาทเสื้อทีเชิ้ตแถมให้ฟรีๆเลยถ้าคุณลูกค้ารับเซตนี้ห้าตัว หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทโอ้โหคุ้มเกินคุ้มนะคะคุณผู้คุณผู้หญิงคุณพี่หญิงถ้าถูกใจยังไงทักหาพวกเราเนาะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะมีไซส์ M ถึง เอ็กซ์ แอล ค่ะ
M ถึง เอ็กซ์ แอล นะคะ ก็มีสีเอาจริงๆนะสวยทุกสีแหละเนาะเออใส่ให้แบบ
M L X ค่ะ
จุใจไปเลยนะคะตอบคุณนิพากรนะคะคุณนิพากรถามว่า จุดจุดจุดสแกนบัตรไม่มีนะคะเดี๋ยวแจ้งผ่านทางช่องทาง Live สดด้วยห้าง Taweekit Supercenter รับใช้ เงินเราชนะกับเงินธงฟ้านะคะเฉพาะนะคะที่เป็นบัตรสวัสดิการกับบัตรประชาชนนะคะสแกนบัตรห้างทวีกิจไม่ได้ร่วมรายการนะคะตอบคุณนิพากรนะคะถ้าเป็น เราชนะในในบัตรสวัสดิการกับบัตรประชาชนใช้ได้นะคะก็เปิดให้บริการตั้งแต่ เก้าโมงนะคะจุด จุดนะคะรูดบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะจะอยู่ที่ประตูหนึ่งลานจอดรถประตูหนึ่งหน้าร้าน เค เอฟ ซี นะคะไปต่อเถอะเรานะคะจบแล้วนะมุมนี้ ก็แอบแวะนิดนึงสินค้าแอโร่คุณลูกค้าที่ชื่นชอบเสื้อเชิ้ตนะคะเสื้อเชิ้ตแอโร่ Get Away นะคะก็วันนี้เสื้อเชิ้ตแขนยาวนะคะหลายสีหลายแบบไซส์ครบสีครบนะคะโทนสุภาพโทนอ่อนโทนเข้มมาครบเลยนะคะเจ็ดร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเชิ้ตแขนยาวหรือว่าจะเป็นในส่วนของเชิ้ตแขนสั้นแอโร่นะคะวันนี้ก็อยู่ที่หกร้อยเก้าสิบบาทนะคะนี่หกร้อยเก้าสิบบาทเดี๋ยวขอให้ชมตัวอย่างหน่อยนะคะนี่ ตรงนี้เลยนี่ใครที่ชื่นชอบนะคะเชิ้ตจากแบรนด์แอโร่วันนี้ก็หลักพันก็จ่ายหลักร้อยเนาะ นะคะเริ่มต้นที่หกร้อยเก้าสิบบาทนะคะมีหลายแบบมีหลายสียังไงสนใจนะคะลองแวะเข้ามาชมหรือจะช็อปผ่านออนไลน์ก็ได้นะคะเดี๋ยวทิ้ง คิว อาร์ Code ของผู้ช่วยช้อปปิ้งไว้ให้นะคะยังไม่พอค่ะนี่เลยมุมนี้ค่ะ กางเกง สแล็กแอโร่นะคะคุณลูกค้ากางเกง สแล็กแอโร่มีหลายสีนะคะมีหลายทรงเป็นกางเกงผ้านะคะราคาป้ายนะคะอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อย นะคะวันนี้ขายอยู่ที่แปดร้อยเก้าสิบ แปดร้อยเก้าสิบนะคะเดี๋ยวให้ดูสินค้าตัวโชว์นี่ทั้งราวนี่เลยคุณลูกค้าทุกตัวเลยนะคะแปดร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นกางเกง สแล็กแอโร่ค่ะ นี่ประมาณนี้ไปต่อนะคะ นี่เลยค่ะ อีกหนึ่งมุมที่น่าสนใจนะคะ กระเป๋าหนังแท้นะคะ กระเป๋าหนังแท้กีฬาโรสนะคะ กระเป๋าสตางค์คุณผู้หญิง มีทั้งกระเป๋าสตางค์กระเป๋าสะพายนะคะ คุณลูกค้าก็ วันนี้ขอโชว์เป็น กระเป๋าสตางค์ผ่าน Live สดกันแล้วกันนะคะ นี่ หนังแท้หนังนิ่มหนังแท้เห็นไหมลูกค้าดูความสวยของหนังนะคะนี่ ใบนี้นะคะ ราคาปกติจะอยู่ที่ สองพันสี่ร้อย สองพันสี่ร้อย นะคะ วันนี้ลดให้พิเศษเลยเหลือ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ บาท ลด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ให้เลย กระเป๋าหนังแท้วันนี้ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ บาทนะคะ ข้างในเป็นสีดำนะคะ เป็นของกีฬาโรสนะคะ ข้าง ข้าง ข้างนอกจะเป็น เอ้ย ไม่ใช่สิ ข้างนอกเป็นสีดำ ข้างในจะเป็นสีขาวนะคะ นี่ มี นี่ ช่องใส่เหรียญ มีช่องใส่เหรียญ มีช่องใส่ธนบัตรนะคะ คุณลูกค้า นี่ ก็ พิเศษจริงๆ คุณลูกค้านี่ ย้ำว่าใบนี้ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ ใครสนใจกระเป๋าหนังแท้ไม่อยากจ่ายแพง แนะนำให้มาช็อปที่งาน ICC Fair ที่ห้าง Taweekit Supercenter ค่ะ อีกหนึ่งรุ่นค่ะ กระเป๋าหนังแท้รุ่นนี้ก็พิเศษคุณลูกค้า ใบไม่ใหญ่มากนะคะ ใบเล็กๆนะคะ นี่ ใส่ นามบัตรได้ มีช่องให้ใส่นามบัตรเยอะมากนะคะ แล้วก็ใส่แบงค์ได้ใส่เหรียญได้นะคะ ใบนี้นะคะ คุณลูกค้าราคาปกติจะอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท วันนี้ลดให้พิเศษเลยกับคุณลูกค้าที่ Taweekit เหลืออยู่ที่ แปดร้อยเก้าสิบสี่ บาท หนังแท้วันนี้จ่ายไม่ถึงพันคุณลูกค้า กระเป๋าสตางค์หนังแท้วันนี้จ่ายไม่ถึงพันแปดร้อยเก้าสิบสี่ บาท ใบนี้มีใบเดียวหรือเปล่าเนี่ย มีใบเดียวด้วย เหลือใบเดียวด้วย แปดร้อยเก้าสิบสี่ บาทนะ ใครสนใจขอให้รีบมานะ ก็ยังมีอีกเยอะเลยก็ทุกใบเลยนะ คุณลูกค้าลด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ มีทั้งกระเป๋าสตางค์ใบสั้นใบยาว รวมไปถึงกระเป๋าสะพายสีสวยๆตรงนี้นะคะ นี่ ใบนี้ก็มีใบเดียวด้วยนะคะ นี่ ลด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทั้งหมดเลยค่ะ นี่ ขออนุญาต ขออนุญาต เอาขาตั้งกล้องออก ภาพจะไม่สวย ไปต่อนะคุณลูกค้า อันนี้ซูมให้ดูเลยนะ คุณลูกค้าสนใจรุ่นไหนแบบไหนใบไหนก็ยังไงทักทักมาหาพวกเรานะคะ นี่ สวยไหมกีฬารถนะ มุมนี้จะเป็นกระเป๋าสะพายกีฬารถคุณลูกค้าใบไหนก็ลดให้เลย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ รุ่นนี้จะเป็นแบบใบไม่ใหญ่มากกระเป๋าสะพายกระเป๋าสะพายใบไซส์กลางของคุณผู้หญิงสีสันสดใสนะคะ นี่เป็นไง แดงแป๊ดหรือจะเป็นชมพูหวานๆนะคะ ทุกใบเลยคุณลูกค้าน้องลดให้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ขยับมาใบใหญ่ขึ้นมาหน่อย นี่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทั้งหมดนะจ๊ะ คุณลูกค้าที่สนใจสินค้าที่อยู่ในไลฟ์สดนะคะ แคปหน้าจอแล้วทักมาพูดคุยกับเราได้นะคะ รุ่นไหนราคาเท่าไหร่ นี่ ไปต่อค่ะ อีกหนึ่งมุมที่พิเศษนั่นก็คือรองเท้า Naturalizer นะคะ นี่ รุ่นนางฟ้าหลายๆท่านใส่อยู่ เป็นรุ่นที่ขายดีที่สุดของ Naturalizer นะคะ วันนี้ลดให้เลย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ราคาปกติ จะอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ วันนี้เหลือ เก้าร้อยห้าสิบสี่ เนาะ เหลือ เก้าร้อยห้าสิบสี่ บาท คุณลูกค้า ทุกคู่ทุกไซส์ทุกสี เก้าร้อยห้าสิบสี่ บาท เรามีสองสีเหรอ อ๋อ มีสองสีนะคะ มีสีแดงกับสีดำนะคะ ก็ มีทั้งรุ่นแบบนี่เป็นหมุดแล้วก็แบบอันนี้เป็นรูเนาะ ต่างกันนะคุณลูกค้า เออ นี่ ก็รุ่นนี้ขายดีนะ ลูกค้าหลายคนติดใจเออ
ใช่ขายดีใช่
ลูกค้าหลายคนติดใจซื้อแล้วซื้ออีกก็นางฟ้าเหลือ เก้าร้อยห้าสิบสี่ นะคะ นางฟ้าท่านใดอยากจะรับรอง เอ่อ นาง นางฟ้าท่านใดอยากจะรับรองเท้าเพิ่ม ทักมานะคะ ย้ำว่า เก้าร้อยห้าสิบสี่ บาท รวมไปถึง แคชชู Naturalizer วันนี้ก็ลดให้เท่าไหร่นะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ลดให้
ยี่สิบค่ะทั้งแถบ
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็ลดเยอะนะ ปกติไม่เคยลดขนาดนี้
ไม่เคยลด
อ่า รุ่นนี้นะ นี่
ชัชชู
แคชชูนะคะ เป็นส้น ส้นพอดีเนาะ ส้นไม่สูงมาก นี่ Naturalizer นะ รุ่นนี้เท่าไหร่นะ เราบวกกันไว้แล้วเราก็ลืม
อันนี้ราคาตั้งมันเท่าไหร่
แป๊บหนึ่งไหนราคาอยู่ตรงไหน อ๋อ
อืม
หนึ่งเจ็ดเก้าศูนย์ค่ะ
ลดยี่สิบ
หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ คู่นี้ลดให้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เหลือ
ก็เหลือพันสี่
เหลือพันสี่ถ้วน หนึ่งพันสี่ร้อย คู่นี้นะคะ หนึ่งพันสี่ร้อย ก็มีหลายแบบนะ คุณลูกค้ามีส้นสูงนะคะ มีส้นกลาง แล้วก็มีส้นเตี้ยเตี้ยนะคะ กับ Naturalizer นี่
สูงก็จะเป็นแนวนี้
สูงแบบนี่เลย ปรี๊ดเลยนะเนี่ย คู่นี้ราคาจะอยู่ที่ เดี๋ยวซูมราคาให้ลูกค้าดู สองพันสามร้อยเก้าสิบ
สองพันสามร้อยเก้าสิบ
สองพันสามร้อยเก้าสิบ ลดให้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เหลืออยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสอง บาทค่ะ คู่นี้ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสอง บาท ส้นสวยเนาะ คู่นี้สวยมาก โอเค ประมาณนี้ก็ย้ำว่า Naturalizer ลดสูงสุด สี่สิบเปอร์เซ็นต์แคชชู
ใช่ค่ะ
ยี่สิบ นางฟ้าลด สี่สิบ อ่า
ใช่
ยังมีรุ่นอื่นอีกนะ นี่ เยอะมาก รุ่นนี้ลดเท่าไหร่ ฝั่งนี้ยี่สิบเนาะ
ลดยี่สิบทั้งแถบเลยค่ะ
ฝั่งนี้จะลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ คุณลูกค้า นี่ นี่ จริงๆเราไม่ต้องพูดก็ได้นะลูกค้าอยากชม
<laughs> มีต่างไซส์
<laughs> เออ นี่ อันนี้จะเป็นแบบลำลอง Naturalizer ก็มาจัดรายการด้วยนะคะลำลองราคาเบาๆ
ราคาเบา
เออ สนใจคู่ไหนทักมานะคะ รวมไปถึงแบบรัดส้นก็มีเนาะ รัดส้นเพื่อสุขภาพนี่ มีสีดำมีสีครีมนะคะ หนังดีใส่นานใส่ทนสบายเท้าด้วย เออ รับประกันเลย ไปต่อนะคุณลูกค้าอีกมุมหนึ่ง สำหรับคุณผู้หญิงนะคะ คงหนีไม่พ้นเครื่องสำอาง บี เอส ซี นี่ บี เอส ซี วันนี้ก็ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ให้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มเมคอัพนะคะ แป้งพับ ลิปสติกนะคะ อายแชโดว์ blush on นะคะ ที่เขียนคิ้วนะคะ ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทั้งหมดเลย วันนี้ที่เห็นแบบ โอ้โห พิเศษเลยนี่ palette palette เขียนคิ้ว วันนี้เหลืออยู่ที่ สองร้อยเก้าสิบห้า บาท palette เขียนคิ้วของ บี เอส ซี นะคะ มีให้ทั้งหมด สี่ สีเลยนะ ใช่ไหม อันนี้เขียนคิ้วใช่ไหม ใช่ใช่เนาะ สองร้อยเก้าสิบห้า บาท อันนี้เป็นแป้งตลับรุ่นนี้รุ่นอะไรนะ บี เอส ซี Yin and Yin นะคะ เหลือเท่าไหร่เนี่ย
ลดจากป้ายค่ะเหลือสองร้อยสี่สิบห้า
อืม สองร้อยสี่สิบห้า บาทนะคะ รุ่นนี้แป้งตลับ แล้วก็รุ่นนี้ สองร้อยเก้าสิบห้า บาท อันนี้เป็นที่ปัดแก้มเหรอ
ค่ะ
ที่ปัดแก้มมีให้
ปัดแก้มก็ได้ตาก็ได้
อ๋อ แก้มได้ทั้งแก้มได้ทั้งตาเนาะ โอ้โห หนึ่งตลับมีให้สี่สี ราคานี้คุณลูกค้า สองร้อยเก้าสิบห้า บาท ไปต่อค่ะ palette แต่งหน้า บี เอส ซี ครบเซต palette แต่งหน้า บี เอส ซี วันนี้เหลืออยู่ที่ หกร้อยเก้าสิบห้า บาท หกร้อยเก้าสิบห้า บาท
ตัวนี้จะเป็นของปานัดดา
อ๋อ ของปนัดดาใช่ไหม
จากราคาหนึ่งพันสามร้อย นี่ค่ะราคาเต็ม
อืม หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ วันนี้เหลือ
หกร้อยเก้าสิบห้า
หกร้อยเก้าสิบห้า ทำไมมันมีสองไซส์เหรอ
มันจะเวลาเปิดอะค่ะมันจะเป็นแบบนี้ค่ะ
อ๋อ อันนี้คือรุ่นนี้เหรอ
ใช่ค่ะ
หกร้อยเก้าสิบห้า หมดเลยเหรอ palette ใช่ไหม
ใช่ค่ะ ลดครึ่งหนึ่ง
อ๋อ
ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นแบบนี้ ตัวนี้เป็น ดี เอส ซี
บี เอส ซี เนาะ อันนี้
ค่ะ เป็นของยีน
อ่า ของยีน โอเค
ใช่
ก็เป็นโทนแบบ
นี่ค่ะจะเป็นตัวเนี้ย
อ๋อ palette แต่งหน้า หกร้อยเก้าสิบห้า บาทค่ะ ไปต่อนะคะ มีอะไรอีก
น้ำหอม
น้ำหอม บี เอส ซี เนาะ นี่ มีนุกไหม ไม่
ไม่ลดค่ะ
<laughs> นุกไม่ลดค่ะ
ตัวนี้แล้วก็ตัวนี้จะเป็นรองพื้นค่ะ
รองพื้น บี เอส ซี อือฮึ ก็ราคาจะอยู่ที่ สามร้อยเก้าสิบห้า บาท รองพื้นนะคะ เริ่มต้นนะรองพื้นของ บี เอส ซี
สามร้อยเก้าสิบห้านี่คือลดให้ครึ่งหนึ่งแล้ว
อ่ะฮะ อ่ะฮะ รวมไปถึงน้ำหอม บี เอส ซี นี่ เยอะมาก น้ำหอมวันนี้เริ่มต้นที่เท่าไหร่คะ
น้ำหอมก็คือลดจากป้ายหมดเลยค่ะ
อืม
ตัวนี้จาก สามพันเก้าร้อยห้าสิบ ก็ลดครึ่งหนึ่งเลย
สามพันเก้าร้อยห้าสิบเหลือประมาณ
หนึ่งพันกว่าบาท
พัน พันกว่าๆเนาะพันห้าพันหก ขอเครื่องคิดเลขมาจิ้มให้ลูกค้าหน่อยนะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ทั้งหมดนะคุณลูกค้าจับหารสองทั้งหมดเลย
หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้าค่ะ
เหลือหนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้าบาท
ลดจากป้าย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
น้ำหอมนะน้ำหอมนะ ไปต่อมีอะไรอีก น่าสนใจ ลิปสติกเหรอ
ลิปสติกก็มีค่ะ คือจะมีหลายหลายตัวค่ะจะมีทั้งของ
อืม
อาร์ตี้ชีเน่ แล้วก็ของบี
อื ม
เอส ซี Cos
อือหือ
มีหลายตัวเลย
มีทั้งแบบเนื้อ matte เนาะแล้วก็แบบ
ใช่ค่ะตัวนี้จะเป็นเนื้อ matte
อ่า
นี่ค่ะเนื้อ matte มีหลากหลายสีเลยค่ะ
อือหือ ลอง ลองให้ลูกค้าดูหน่อยมา ผ่าน Live สดมา เนื้อแน่นจริงไหม ทนนานจริงไหม อ่ะ นี่ นี่ อันนี้เป็นสีอะไรนะ สีแบบกะปิเหรอ กะปิหรือยัง สีกะปินะคะ นี่
น้ำตาล
เนื้อแน่น สีสวยคุณลูกค้า นี่ อ่ะ ลองอีกหน่อย อ่ะ นี่ เนื้อแน่นมาก ราคาเท่าไหร่นะอันนี้ รุ่นนี้
ตัวนี้จาก สองร้อย กว่าบาทนะคะ ก็คือลดลงครึ่งหนึ่งหมดเลย
อืม สองร้อยกว่าบาทนะคะ ลดลงครึ่งหนึ่ง อันนี้เป็นของอาร์ตี้เนาะ อันนี้เป็นอะไรเอ่ย
ตัวนี้เป็นของยีนค่ะ
ของยีนเนาะ
สองร้อยสี่สิบห้า บาทก็ลดครึ่งหนึ่ง
สองร้อยสี่สิบห้าบาทราคาปกตินะอ่า
ตัวนี้สีสวยมาก
นี่
ตัวนี้ก็แมตต์นะคะ เวลาแห้งก็จะเป็นวิบ
แห้งแล้วก็ matte เลยอ๋อ
ใช่ค่ะ
มีทั้งเนื้อ matte แล้วก็เนื้อปกติเนาะ
แต่ถ้าถ้าเป็นแบบเน้นฉ่ำวาวนะคะ
อ่า อันนี้ฉ่ำวาว
อ่าฉ่ำวาวก็จะเป็นแบบนี้
ทั้งฉ่ำทั้งวาว อ่า
เหมือนทาไปแล้วมันจะแบบวิ้งวิ้งเหมือนสไตล์เกาหลีอะค่ะ
อื ม อันนี้ทาแล้วออกวิงวิงด้วย
ใช่
อืม ก็ย้ำว่าทุกรายการเลย จับหารครึ่งหมดเลย
ใช่ค่ะ แล้วก็มีเป็นโลชั่นน้ำหอมด้วย
หั่นครึ่งหมดเลย โลชั่นน้ำหอมวันนี้หั่นครึ่งไหม
ครึ่งหนึ่งค่ะ
ครึ่งหนึ่งเหมือนกันไหนเอ่ย
ใช่ค่ะจาก
นี่นะ อ่า
อ่าหนึ่งร้อยหกสิบห้าบาทก็เหลือแปดสิบสามบาทค่ะ
เหลือแปดสิบสามบาท เป็นโลชั่นด้วย เป็นน้ำหอมด้วย
ค่ะ ก็คือจะหอมติดทน
เอ่อ ไม่ คนที่แบบไม่ ไม่ ไม่อยากใส่น้ำหอมก็เป็นโลชั่นรุ่นนี้ก็ได้เนาะ
หรือว่าจะเป็นโลชั่นคู่กับครีมอาบน้ำก็ได้ค่ะ
ใช่ไหม อ๋อ
ตัวนี้ก็จะเป็นครีมอาบน้ำ
ครีมอาบน้ำเนาะอ่า
ก็เหลือ <coughs> เหลือ เหลือเท่ากันแปดสิบสามบาทค่ะ
ขวดละแปดสิบสามบาทเท่านั้นเอง
จากหกอ่าจากหนึ่งร้อยหกสิบห้าบาทค่ะ
เหลือแปดสิบสามบาท โอ้โห ลดเยอะมาก
มีหลายตัวนะคะของชีเน่
มีหลายกลิ่นเนาะ มีหลายกลิ่น มีหลายตัว
ค่ะ
รวมไปถึงนี่เลย มุมนี้เป็นอะไรนะเนี่ย เอ่อโฟมล้างหน้าเนาะ
ตัวนี้จะเป็น
ใช่ไหมเอ่ย เฟเชียล
ครีมอาบน้ำ
เอาครีมอาบน้ำเหรอ เหรอ
แล้วก็จะมีครีมกันแดดของเซนต์แอนจอนนะคะ
นี่
ตัวนี้เป็นเป็นโลชั่นกันแดดทาตัวค่ะ
เซนต์แอนจอน อืม
ตัวนี้ทาตัว
เอส พี เอฟ สามสิบห้าอ่า
ก็ลดครึ่งหนึ่งจากป้ายเหมือนกันค่ะ
อืม
จากสองร้อยเก้าสิบห้าก็ลดลงครึ่งหนึ่งเลย
สองร้อยเก้าสิบห้าหารสองให้เลยเนาะเหลือร้อยร้อยนิดนิดร้อยสี่สิบกว่าบาท
ค่ะ
ก็ตรงนี้มุมนี้นะคะ ชิ้นไหนก็จ่ายครึ่งเดียว จ่ายครึ่งเดียวทั้งหมดกับเครื่องสำอาง บี เอส ซี สินค้าเยอะมากคุณลูกค้า สนใจแวะมาชมนะคะ พิกัด ICC Fair จัดรายการนะคะ ไปต่อค่ะคุณลูกค้าอีกมุมหนึ่งที่น่าสนใจนะคะ เป็นเสื้อผ้าของคุณผู้หญิงจากแบรนด์ Mixel ก็ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ จะเป็นชุดเดรสนะคะ นี่ ชุดเดรสสวยๆ หรือจะเป็นชุดลูกไม้นะคะ ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หมดเลยค่ะ นี่ แล้วก็ ไอ ไอ เอ็ม เค วันนี้ก็ยังมีรายการอยู่นะ ลูกค้าหลายๆคนช็อปไปแล้ว ทุกชิ้นเลย สองร้อย บาทกับ ไอ ไอ เอ็ม เค ค่ะ ไปต่อนะคะ นี่ มุมนี้เป็นชุดชั้นในจากแบรนด์กุลสตรีนะคะ ลดให้แรงๆเลยคุณลูกค้า วันนี้กางเกงชั้นในกุลสตรีนะคะ เริ่มต้นที่ แปดสิบเก้า เก้าสิบเก้า บาท เท่านั้นเอง ราคาป้ายจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบ แล้วก็ยังมีในส่วนของนี่เลยค่ะ ชุดชั้นใน เสื้อชั้นในกุลสตรี วันนี้เราขายแค่สองราคา สองร้อย กับ สามร้อยเก้าสิบ บาท สองร้อย กับ สามร้อยเก้าสิบ บาท
เกงในลดสิบเปอร์เซ็นต์ค่ะ
เออ ว่า ว่า เออ ทำไม
บัตรสมาชิก วี ไอ พี ที่มีสิทธิพิเศษทั้งสามต่อต่อที่หนึ่งรับส่วนลด
อืม
สิบเปอร์เซ็นต์ สินค้าราคาปกติเฉพาะในเคาน์เตอร์แบรนด์เนมเกรด เอ ต่อที่สองสะสมคะแนนทุกครั้งที่ซื้อสินค้าเพื่อรับสิทธิ์คืนกำไรต่อที่สามสะสมคะแนนครบหนึ่งร้อยคะแนนแลกส่วนลด
อืม อืม ได้
สิบเปอร์เซ็นต์ซื้อสินค้าที่แผนกแทนเงินสดหรือรับส่วนลด on top วันจันทร์ถึงพฤหัสลดเพิ่มสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์
ก็คือ ทำไมทำไมไม่ไม่ทำไมทำไมไม่ให้ลูกค้าโอนมาเลย เออ
และวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ลดเพิ่ม สิบสองเปอร์เซ็นต์ เฉพาะเคาน์เตอร์แบรนด์เนมเกรดเอ
นี่ใช่ไหม
เมื่อใช้คะแนนเท่ากับยอดซื้อสมัครฟรีที่เคาน์เตอร์ประชาสัมพันธ์ห้าง Taweekit Supercenter
ทำไมเป็นแบบนี้ เดี๋ยวเดินไปหานะ โอเค เดี๋ยวเดินไปหา โอเค
ช็อปคุ้มกว่าที่เคยกับ
อ่ะ มาต่อค่ะ คุณลูกค้าค่ะ
เพิ่ม สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ในวันศุกร์
อีกหนึ่งมุมกับชุดชั้นในวาโก้นะคะ วันนี้ก็จัดรายการนะคะ มุมตรงนี้นะคะ ชุดชั้นในวาโก้นะคะ ซื้อสามชิ้นลด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ยังไม่พอตรงนี้ค่ะ นี่ เริ่มต้นที่ สองร้อยเก้าสิบเก้า บาท นี่
อุปกรณ์และคุณทุกท่าน เพื่อเป็นการป้องกันการติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ทางร้านจะใช้มาตรการจำกัดจำนวนลูกค้าภายในร้าน
มุมนี้เริ่มต้นที่หนึ่งร้อยบาท ชุดชั้นในวาโก้
เพื่อรักษาระยะห่างระหว่างบุคคล
หนึ่งร้อยบาทสองร้อยเก้าสิบเก้า
กรุณารักษาระยะห่างหนึ่งเมตรห้าสิบสองเมตร
แล้วก็สี่ร้อยเก้า
และขอความร่วมมือในการสวมหน้ากากอนามัย
สี่ร้อยเก้าสิบบาท นี่
ขออภัยในความไม่สะดวกด้วยความปรารถนาดีจากห้าง Taweekit Supercenter และทวีกิจสาขาเมืองเพ
ส่งฟรี Taweekit เดลิเวอรี่ส่งฟรีถึงหน้าบ้านคุณ เมื่อสั่งสินค้า ห้าร้อย บาทขึ้นไปจัดส่งฟรีในระยะทางไม่เกิน
ตัวนี้
สิบห้า กิโลเมตร และเมื่อสั่งสินค้าเกิน
ค่ะนี่เป็นบรรยากาศลูกค้ากำลังช้อปปิ้งอยู่นะคะนี่
ห้าร้อย บาทขึ้นไปส่งฟรีไม่เกินยี่สิบห้า กิโลเมตร ลูกค้าทุกท่านสามารถทัก inbox ห้างเทของห้างทวีกิจมาได้เลยหรือโทรศูนย์
ก็พิเศษทุกมุมนะ คุณลูกค้ายังไงสนใจ
เก้าหนึ่งหนึ่งหนึ่งเก้าหนึ่งสามหนึ่ง
แวะมาได้นะคะกับงาน ICC Fair ที่ห้างทวีกิจซูเปอร์เซ็นเตอร์
หนึ่งศูนย์หกสองเจ็ดศูนย์เก้าห้าสามเก้าและศูนย์หกหกศูนย์เก้าหกเจ็ดเก้าแปดสี่ห้างทวีกิจซูเปอร์เซ็นเตอร์บุรีรัมย์ขอร่วมเป็นกำลังใจสร้างความให้
งานเริ่มตั้งแต่วันนี้นะคะจนถึง นะคะวันที่สิบห้ามีนาคมนี้นะคะ คุณลูกค้าที่ไม่อยากจะจ่ายแพงแนะนำให้มาช็อปที่งานนี้ค่ะ
ให้เจ้าบ้าน
ยังไงฝากไว้ด้วยกับสินค้าสุดพิเศษที่ห้าง Taweekit Supercenter นะคะลาไปก่อนนะคะ ไลฟ์สดรอบนี้ ขอบคุณคุณลูกค้าทุกท่านที่ติดตามรวมไปถึง ลาไปก่อนนะคะ ลาขออนุญาตลาคุณลูกค้าที่ชมอยู่ทาง Taweekit เรดิโอด้วยนะคะ ยังไงใครที่ชื่นชอบ อยากจะช็อปสินค้าราคาพิเศษนะคะ ยังไงก็ติดตามได้ สอง ช่องทางค่ะ ช่องทางแรกก็คือ Facebook Taweekit Supercenter นะคะ แล้วก็อีกหนึ่งช่องทางก็คือฟังจากเสียงได้นะคะ ที่ทางช่องทาง Taweekit เรดิโอค่ะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ ขอบพระคุณคุณลูกค้าทุกท่านที่ติดตามนะคะ ไปแล้วค่ะ แล้วเจอกันใหม่รอบหน้า สัญญาว่าจะหาโปรโมชั่นสุดพิเศษมานำเสนอคุณลูกค้าอีกค่ะ วันนี้ลาไปก่อนกับไลฟ์สดนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ ไปแล้วค่ะ